ผมเป็นคนดีนะครับ
พูดไทยได้ด้วยเหรอคะ เก่งจังเลย
ถ้างั้นขอแบบเดิมนะ นั่นแหละ โอ๊ยนั่นแหละนั่นแหละ ที่แท้ก็มีเมียแก่นี่เอง โอ้ย สองศีรษะศีรษะ กลางวันแสกๆ น่าเกลียดไปบอกแก้มดีกว่า
โอ้ย มีอะไรกินเหรอแม่
ข้าวต้มหมูลูก
ข้าวต้มหมูอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ทำข้าวต้มไก่ให้ละกัน
เออแม่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีรุ่นพี่หนิงจากอเมริกามาช่วยงานที่ออฟฟิศเรานะ
ก็ดีสิลูกได้ต่างชาติมาช่วย
ช่วงเนี้ยงานที่ออฟฟิศเราอ่ะมันเยอะ หนิงกลัวจะรับลูกค้าไม่ไหว
ลูกก็ลองคิดดูถ้าอันไหนมันเหมาะสมเนี่ยลูกก็จัดการได้เลยนะ
เบื่อข้าวต้มหมูอ่ะ
แล้วอยากทานอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จัดการให้
American breakfast
ได้เลย
ขอไข่ดาวสองฟอง
ได้เลย ระวังนะลูกร้อนนะ
ฮัลโหลนี่
Welcome to Thailand again.
Again เหรอ
ก็ใช่อ่ะสิ ก็อยู่อ่ะ ไปไปมามาหลายครั้งแล้วอ่ะ ต้อง again สิ อืม สวัสดีแม่หนิงยัง
คุณแม่หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะนั่งพักก่อนค่ะ
อ่ะ
ฉันจัดห้องไว้ให้แล้วค่ะ
แล้วกระเป๋าอ่ะ อยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านครับ
อ๋อ โอเค หิวข้าวไหม
ยังครับ
มาเหนื่อยๆให้พักก็ไม่พัก อยากจะมาดูออฟฟิศเป็นไง โอเคไหม
โอเคครับ
แต่ตอนเนี้ยฉันหิวมากเลยอะ ที่ข้างออฟฟิศอะมีร้านอาหารนะ อร่อยมาก
งั้นแม่ขออยู่เคลียร์งานก็แล้วกัน หนุ่มๆสาวๆ ไปทานกันเถอะ
แม่เขาอะ ตั้งแต่เปิดร้านอะไม่เคยเข้าเลย งั้นเราไปกันเถอะจินนี่ แก้ม แก้มจ๋า แก้ม
สวัสดีค่ะพี่หนิง รับอะไรดีคะ แหม วันนี้พาแฟนมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ตัวดำแบบนี้ระวังหน่อยนะ เหมือนพวกคอลเซ็นเตอร์ที่เห็นในข่าวหรือเปล่า
ผมเป็นคนดีนะครับ
พูดไทยได้ด้วยเหรอคะ เก่งจังเลย
ไม่ใช่แฟนหรอกจ้ะ เป็นเพื่อนรุ่นพี่มาจากอเมริกาน่ะ โสดด้วยนะจ๊ะ สนใจปะ
โอ๊ย จะเอาอะไรก็รีบสั่งมาเลย พูดจาเลอะเทอะ
งั้นเอาเหมือนเดิมจ้ะ
รอแป๊บนึงนะคะ
อร่อยไหม ชอบเหรอ
ชอบมาก อุ๊ย ทำไมพูดแบบเนี้ย
แก้ม พี่ขอไลน์หน่อยสิ พี่จะไว้ให้จิมมี่เขาสั่งข้าวน่ะ
จะดีเหรอจิมมี่ ถ้างั้นขอแบบเดิมนะ นั่นแหละ โอ๊ยนั่นแหละนั่นแหละ
ที่แท้ก็มีเมียแก่นี่เอง โอ้ย สองศีรษะศีรษะ กลางวันแสกๆ น่าเกลียดไปบอกแก้มดีกว่า แก้ม แก้ม ป้ามีอะไรจะบอก
มีอะไรป้า
ป้านะเห็นจิมมี่นะแล้วก็มีเห็นผู้หญิงนะก้มโค้งแบบเนี้ยแล้วก็ร้องซีดซีด
น่าเกลียดจริงๆเลยอะ คุยในไลน์นะดีดี ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนแบบเนี้ย
ป้าก็คิดอยู่แล้วนะตัวดำๆแบบนี้หน้าตาไม่น่าไว้ใจ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจิมมี่จะเป็นคนแบบเนี้ย
งั้นพรุ่งนี้ ป้าจะพาไปให้เห็นกับตาเลย
ไม่น่าเชื่อเลยอะ โอ๊ยป้าพอแล้ว
ตรงนั้นค่ะ ขอแรงๆหน่อยนะคะ โอ้ย
เห็นมะ บัดสีบัดเถลิง ฟังจากเสียงนะอายุประมาณ
ฉันชอบแรงๆเลยค่ะ
60 แน่
มันดีค่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
น้องแก้มป้าหมู มาทำอะไรที่หน้าออฟฟิศหนิงคะ
ขอโทษนะคะพี่หนิง งั้นเดี๋ยวแก้มขอตัวกลับก่อนดีกว่าค่ะ
แก้ม ป้าได้ยินเสียงจิมมี่กับผู้หญิงแก่ๆข้างในร้องซีซาซีซา นี่มันออฟฟิศนะหนิงมันไม่ใช่โรงแรม
แล้วการที่ป้ามายืนแอบฟังแบบเนี้ยมาถูกต้องเหรอคะ แต่เถอะค่ะ เดี๋ยวหนิงจะสนองความอยากรู้อยากเห็นของป้าให้เอง ตามมาสิคะ
เอ้า มีอะไรกันเหรอ มากันเยอะแยะแบบเนี้ย
ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะป้าหมู ผู้หญิงคนนี้แม่ของหนิงเอง แล้วก็เป็นเจ้าของของบริษัทที่นี่ด้วย
แก้ม ทำไมไม่รับโทรศัพท์ไอเลย
ฉันขอโทษนะจิมมี่ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอะ
แล้วที่เสียงซีซาซีซาที่ป้าได้ยินน่ะ ก็เป็นเสียงจิมมี่เกาหลังให้แม่หนิงอยู่
ป้าหมู ฟังไม่ได้สับแล้วก็จับไปกระเดียด ไล่ออกซะดีมั้ง
อย่าทำดีเพื่อเอาหน้า อย่าเลียแข้งเลียขาเพื่อเอาใจใคร ยุแยงตะแคงรั่วแบบเนี้ยอย่าหาทำนะคะมันไม่ดี
ป้าต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่หลังนะ ป้าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีก